สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีตุลนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาตุลนะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ไปหาลัคนาก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่ทราบวิธีหาลัคนาให้ดูใต้คลิปนะคะ ถ้าดูใต้คลิปแล้ว มันหาลัคนาไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีวันเดือนปีเกิดที่ชัดเจน หรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ก็อนุโลมดูแบบราศีได้นะ แต่ถ้าคุณดูแบบราศีแล้วมันไม่ตรง คุณสามารถไปดูคลิปคำทำนายอื่นๆของแม่หมอที่ใกล้เคียงกับชีวิตของคุณได้เลยนะคะ คนลัคนาราศีตุลเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปหยิบไพ่กันก่อนนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ใบที่สิบนะคะ ลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนสิงหาต่อเข้ากันยาเลยนะ เพราะว่าแม่หมอจะทำนายเป็นแบบ ครอบคลุมประมาณสองเดือนนะคะ สำหรับไพ่ของแม่หมอนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ คนตุลนะ คนตุลนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีราหูเล็งลัคนานะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันจะมี เรียกว่ามีดาวประจำตัวที่เล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะคะ รวมทั้งมีดาวพฤหัสบดีในภพอรินะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง มาดูไพ่ประจำตัวของเราเดือนนี้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วยนี่เลือกยาก เลือกยาก ตัดสินใจยากนะคะ ไม่รู้ว่าตัดสินใจเรื่องอะไร แต่ว่ามีความลังเล มีตัวเลือกให้คุณได้เข้ามาให้เลือก แล้วก็เลือกยากด้วยนะคะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ หรือว่าคุณจะคิดฝันจินตนาการอะไรบางอย่าง ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะ ไพ่ประกบหน้ามาอีกแล้ว The Tower สับไพ่ทุกรอบนะคะทุกคน แต่ว่า The Tower นี่มาตลอดเลยนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุเรื่องราวที่แบบอาจจะมาแบบปุบปับฉับพลันไม่คาดคิดนะคะ เพราะว่า The Tower ประกบหน้าเลยนะคะ ความคิดของเราช่วงนี้ก็สับสนวุ่นวายนะ สับสนวุ่นวาย ไม่แน่ใจ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ อารมณ์ความคิดขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ส่วนไพ่คนรักเนี่ยก็เป็นไพ่สี่ถ้วย คนรักก็แบบเหมือนจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ความรักจืดชืดกันนะนะคะ ทายมานี่ก็ยังไม่มีไพ่ที่ดีเลยเนี่ย บุตรบริวารเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็เรื่องของบุตรบริวารช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการต่อต้านอะไรบางอย่างไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเรานะคะ ก็จะมีอุปสรรคด้วยในเรื่องของบริวาร อนาคตให้ระวังเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีใครมาขอพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินของเรานะคะ หรือใครนำเงินไปลงทุนตอนนี้ให้ระวังให้มากๆ ระวังจะขาดทุนเจ๊ง หรือว่าล้มละลายหมดตัวได้นะคะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ตำแหน่งของคำแนะนำเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณต้องเอาใจใส่ดูแลคนรักนะ ดูแลคนรอบข้างให้ดีนะคะ เรื่องของ การงานการเงินก็ต้องหาลู่ทางทำมาหากินนะคะ ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ส่วน ไพ่ตำแหน่งที่แปดนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะ ตำแหน่งนี้ดีอยู่นะ ถ้าเป็นเพื่อนๆแล้วก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสังคมที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะมีคนที่แบบมีเกียรติ มีคนเคารพยกย่องอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนจิตใจของเราเป็นไพ่สองถ้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจก็เหมือนกับเราหาคนที่จะมาเรียกว่าเข้าใจความรู้สึกของเราอะ อืม เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็มองหาคนรักคู่ครอง หาความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นแหละนะคะ ส่วนไพ่สรุป นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ คุณได้ไพ่สเตนนะ ถ้าไพ่สรุปเป็นไพ่สเตนก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ทำอะไร ต้องด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ จะสังเกตว่าคนลัคนาตุลเนี่ย ปีนี้จะค่อนข้างมีอุปสรรคปัญหานะคะ เพราะอะไร เพราะหนึ่ง ดาวพฤหัสของคุณอะตกภพอริ อ่า ดอกแรกนะคะ ดอกที่สอง ราหูเล็งลัคนานะคะ ราหูเล็งลัคนาก็พินทุบาทด้วยนะคะ เรามาดูไพ่ นางฟ้าบอกคุณหน่อย ไพ่นางฟ้าบอกคุณว่าอะไรที่คุณ ที่คุณต้องการน่ะ ที่คุณเรียกว่าปรารถนานะ ใกล้จะเป็นจริงแล้วแหละ อดทนนิดนึงนะคะ อดทนนิดนึง จริงๆก็ต้องอดทนแหละ คนลัคนาตุลน่ะ เพราะว่าในช่วงเนี้ย นะคะ ช่วงปีเนี้ยมันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสของคุณตกภพอรินะคะ แล้วก็เรื่องราวของมฤตยูที่ เล็งลัคนาด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของ ปัญหาต่างๆเข้ามารวมทั้งเรื่องของความรักคู่ครองด้วยนะคะ คนลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนนี้ จะมีปัญหาเรื่องของความรักนะ คนตุล เพราะว่า ดาวประจำตัวดาวศุกร์ของเราเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูนะคะ ดาวเสาร์ก็มาจากในภพเรือนพันธุบ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความวิตกกังวลในเรื่องของบ้านรถที่ดินของคุณเหมือนกัน เรื่องครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ มีเรื่องให้คุณวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวศุกร์ก็ อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะคะ ดาวศุกร์ก็โยกถึงดาวคนรักของคุณด้วยนะคะ โยกถึงดาว มฤตยูด้วยนะคะ แล้วก็ช่วง ครึ่งหลังของปีเนี่ยจะมีการเดินวิปริตของดาวหลายดวงเกือบทั้งกระดานเลย ดังนั้นต้องเรียกว่า ดูแลตัวเองให้ดีคนลัคนาราศีตุลนะคะ แล้วก็ วางแผนอะไรให้รอบคอบนะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ภัยพิบัติทางธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะคะ การตกจากที่สูงนะคะ ฟ้าผ่านะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็เรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยนะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ก็วิธีการแก้เคล็ด ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ให้คุณไปจัดบ้านนิดนึง จัดบ้านเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้มันแบบ ดูสะอาด ดูโล่งตาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยแก้เคล็ดได้นะสำหรับคนลัคนาราศีตุลถ้าไพ่ The Tower ประกบหน้าแบบนี้นะคะ ก็นิดนึงเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกันก็ต้องระวังด้วยนะคะ รู้สึกความรักจืดชืดอะ ความรักจืดชืดจังคนลัคนาราศีตุลเนี่ยปัญหาของคุณก็คือไพ่ราชินีถือเหรียญนะ เขาบอกว่าเอ่อ ลู่ทางการทำมาหากินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเนี้ยนะคะ ความคล่องตัวบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องของ การที่เราไปนั่งรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ยก็ไม่โอเคนะนะคะ ช่วงนี้เราต้องหันไปดูแลใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะ คนลัคนาราศีตุลนะคะ หันไปใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าครอบครัวของเราแล้วก็คนรักของเราเนี่ยจะไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของไพ่หน้าไพ่ของแม่หมอนะนะคะ จริงๆถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันไพ่ประกบหน้าไม่ดี ไพ่อนาคตไม่ดี แต่ไพ่สรุปก็ยังถือว่า เข้มแข็งนะคะ คือต้องพึ่งตัวเองลำแข้งตัวเองล้วนๆนะเดือนนี้คนตุลนะคะ ถ้าเรื่องของการงานแล้วนะ งานมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ งานมันไม่ค่อยได้ดั่งใจ บางคนบางท่านอ่ะ อาจจะพลาดงานสำคัญสำคัญได้ด้วยนะคะ ก็ต้องเรียกว่า คอยติดตามเรื่องของการงานดีๆนะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ การงานเนี่ยนะคะอาจจะมีการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะคะ จริงๆแม่หมอจะบอกว่า สิบสอง ลัคนาราศีในครึ่งปีหลังอะ มันจะมีเรื่องของการกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างนะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าดาวมันจะเดินถอยหลังนะคะ โดยเฉพาะดาวใหญ่อย่างดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์เนี่ยนะคะ จะเริ่มถอยหลัง อ่า พฤหัสเริ่มถอยหลังเดือนกันยายนนะคะ องศาดาวเริ่มถอยหลังเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ด้วยเนาะนะคะ ก็เรียกว่าหลายๆเรื่องอะ หลายๆคนอะ จะต้องแบบนำเรื่องบางอย่างกลับมาขบคิดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดือนนี้เรื่องของการงานอาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้าง เรื่องของการเงินก็ save save ดีๆนะคะ ถ้าไม่มีอย่าพึ่งให้ใครมา เรียกว่า อย่าพึ่งให้เขาหยิบยืมเงินอะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ก็ให้ได้เท่าที่เราไหวนะ ถ้าอยากจะช่วยนะคะ เพราะว่า ในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย คนตุลต้องระมัดระวัง เพราะว่า อ่า มันไม่มีดาวพฤหัสคุมโทษคุมภัยนะคะ พฤหัสของเราอยู่ภพอริด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า มีราหูเล็งลัคนาด้วย และช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย มันจะมีการเดินวิปริตของดวงดาวนะคะ หลายดวงเลยไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร มฤตยู ดาวพุธ ดาวพฤหัส และก็ดาวเสาร์นะคะ ดังนั้นให้ระวังมากๆ แม่หมอหยิบมาหลายลัคนาราศีแล้ว The Tower ขึ้นทั้งนั้น และแม่หมอบันทึกคลิปเนี่ย แม่หมอไม่ได้ตัดต่อนะคะ แม่หมอแบบ อ่า แค่บันทึกเสียงทับลงไป แต่ว่าวิดีโอเนี่ยแม่หมอแบบ อ่า เปิดออกมาให้เห็นตรงๆ แล้วว่าแม่หมอหยิบไพ่ตามนี้นะ แล้วก็สับไพ่ด้วย แต่ The Tower ขึ้นตลอด ดังนั้นระวังเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติมากๆนะ ถ้า The Tower ขึ้นนะคะ ทั้งดินน้ำลมไฟนะคะ ช่วงที่ ระวังเรื่องของดินก็จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง พฤหัสเดินถอยหลังใน ราศีธาตุน้ำนะคะ ก็จะเป็นดินกับน้ำนะคะ ช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไปนะคะ ดาวเสาร์นี่ก็เป็นธาตุไฟนะคะ ไฟกับดินนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ในส่วนอื่นๆเนี่ยนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า ต้องระมัดระวังประคับประคองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ยแม่หมอมองว่ามันจะมี คนที่เป็นคนโสดลัคนาราศีตุลหลายๆคนนะ ช่างเลือก เลือกมากเลือกเยอะนะคะ แต่ว่าต่อให้คุณเลือกยังไงนะ จะบอกว่า คุณไปเจอใครในช่วงนี้นะคะ บางทีคุณเลือกเลิกเลิกไปอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็อาจจะไม่เลือกคุณเหมือนกันนะคะ มันมีเรื่องของดาววิปริต ดาวคนรักก็คือดาวอังคารของคุณอะเดินวิปริตเหมือนกันนะ เดินหน้าถอยหลังแล้วไปอยู่กับดาวมฤตยูนะคะ บางคนเราชอบคนนี้นะ เออ แต่ว่าก็แบบว่าเอาไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย ไปจีบคนนี้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย พอกลับมาหาคนเก่าอ้าวปรากฏว่า เขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราเหมือนเดิมแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีเรื่องของการผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง หลายๆลัคนาราศีก็ต้องตั้งรับนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนนี้ก็เรียกว่าเป็นคนช่างเลือกนะ คนโสดเนาะ แต่ว่าระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งแรงๆแล้วกัน เพราะว่า The Tower ประกบหน้านะคะ ไม่ต้องไปใส่อารมณ์ ไม่ต้องไปอะไรมากมายอ่ะ คนโสดในช่วงนี้เนาะ ชิลๆไปก่อน ถ้าเป็นโสดเนาะนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นี่ยิ่งยิ่งต้องระวังนะ เพราะว่าเรื่องของความรักรู้สึกว่าจะจะไม่มีอารมณ์เสน่หากันเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีอารมณ์เสน่หา เพราะว่าดาวอังคารของคุณช่วงนี้ยังอยู่ในภพมรณะอยู่เลย เรื่องของ passion เรื่องของอารมณ์ทางเพศจะไม่ค่อยมีนะคะ คู่ของคุณนะนะคะ ก็อาจจะทำให้หลายๆคนอ่ะนะคะ มีความเบื่อหน่ายความเซ็งในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ดังนั้นก็เรียกว่าต้องประคับประคองกันดีๆ ใส่ใจกันนิดนึง ถ้าเป็นคนมีคู่นะนะคะ เรื่องของการเงินด้วยทุกอย่างเลย คนตุลเยอะมาก <laughs> แม่หมอก็อยากจะบอกว่าให้ให้เราแบบ อ่า เข้มแข็งอะเนาะ คนลัคนาราศีตุล ถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรตอนนี้นะคะ แต่ว่าจากหน้าไพ่แล้วไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่สเตน ถ้าคุณทำอะไรด้วยเหตุผลมีสติจะผ่านไปได้นะ เพราะว่าสเตนเนี่ยมันเป็นไพ่สรุปของคุณ ไพ่บอกว่าสถานการณ์ต่างๆของคุณนะ มันจะควบคุมได้ มันจะบริหารจัดการได้ ถ้าคุณมีสตินะคะ มีความตั้งใจ มีวินัยในตัวเองนะคะ ก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ รวมทั้งรู้จักการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ ก็จะทำให้ปัญหาต่างๆมันลดน้อยลงไปนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ต้องประคับประคองกันไปนะ ในดวงของคุณนะ คนตุลนะคะ ช่วงเอ่อสิงหาต่อเข้ากันยาเนี่ยเออต้องแบบว่าระมัดระวังกันแล้วแหละ เพราะว่าแม่หมอก็หยิบไพ่ The Tower ขึ้นมาหลายลัคนาราศีเหมือนกันนะคะ แล้วไปดูดาวที่เดินวิปริต โอ้โห เกือบทั้งกระดานเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักหรือว่าการจัดงานอะไรต่างๆของคุณนะคะ คุณก็ต้องแบบเรียกว่าทบทวนดีๆ มีแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม นะ มันอาจจะมีเรื่องของการเกิดอะไรที่มันปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวปุ๊บปั๊บผิดแผนผิดทุกอย่างได้นะ ในช่วงนี้คนตุลนะคะ ดูดีๆนะคะ จริงๆจากจะเตือนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนั่นแหละ เพราะว่าดาวมันเดินแบบ วิปริตทั้งกระดานเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะดาวใหญ่ พฤหัสกับเสาร์เนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยโอ้โหเดินถอยหลังไปจนถึงปลายปีเลยนะคะทุกคนกว่าจะเดินหน้าน่ะนะคะแต่ดาวเสาร์น่าจะเดินเดินหน้าประมาณเดือนไปปลายตุลานะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เดินถอยหลังเหมือนกันดาวเสาร์นะคะ ก็จะเป็นแนวแนวนี้นะนะคะ มีอะไรที่อยากจะเตือนของคนลัคนาราศีตุลระวังเรื่องของความคิด ช่วงนี้เราจะสับสนหรือว่าพยายามหาคนดึงคนที่ เข้าใจเราอะให้เข้ามาใกล้ชิดอะไรประมาณนี้คนที่มีคู่ต้องระวังจะนอกใจแฟนให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าราหูเล็งรักแล้วความสัมพันธ์จะมีปัญหานะคะเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ของคุณด้วยแหละนะคะ ถ้าคนที่ไม่ใช่เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะต้องจากกันนะ แต่ถ้าคนที่ใช่ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคยังไงนะคะ มันก็ต้องผ่านไปได้นะคะ มันก็ต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนกลับมาพูดคุยกันแล้วก็ทบทวนนะคะแล้วก็ อยู่จนผ่านพ้นจนราหูเล็งลัคนานั่นแหละนะคะทุกอย่างก็จะ สบายขึ้นแหละหลังจากที่ราหูเลิกเล็งลัคนาคุณแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็คือ อาจจะต้องจบต้องจากกันไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะช่วงนี้ก็ระวังกันนะ คนลัคนาตุลนะคะ สำหรับเรื่องของการงานแม่หมอก็บอกไว้แล้วนะ วางแผนไว้เลย จะทำงานอะไรใครที่ทำงานแบบ เป็นกิจการส่วนตัวรับจ็อบอะไรพวกเนี้ย เอ่อนัดลูกค้าไว้อะไรประมาณนี้วางแผนสำรองไว้นะคะวางแผนสำรองไว้แล้วก็ เรื่องของอะไรบางอย่าง ที่มันแบบว่าเป็นเรื่องเก่าๆสมมติว่าคุณเคย เคยมีโชคลาภกับเรื่องเก่าๆ อ่าหรือว่าได้รับออเดอร์จากลูกค้าเก่าๆนะคะช่วงเนี้ยครึ่งปีหลังเนี้ยลองทักไปหาลูกค้าเก่าๆดูนะคะคุณอาจจะได้โชคลาภจากในส่วนของตรงนั้นได้เพราะว่าดาวมันถอยหลังหลายดวงนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคนลัคนาราศีตุลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คนทั้งสิบสองลัคนาราศีเนี่ยต้องกลับมาทบทวน กลับมาทบทวนมาคิด มาระแวดระวัง ในเรื่องราวต่างๆจะทำดีไม่ทำดีนะคะถ้าจะทำต้องมีการวางแผนสำรองหนึ่ง สอง สามถ้าเกิดมันพลาดตรงนี้นะไปตรงไหนแล้วถ้าพลาดตรงนี้อีกไปตรงไหนเออสามสเต็ปเลยสี่สเต็ปเลยก็ได้ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะคนลัคนาราศีตุลนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็เรียกว่า แม่หมอดูแล้วอ่ะสถานการณ์หน้าไพ่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะช่วงนี้เลี่ยงการเดินทางได้ก็จะดีนะคนลัคนาราศีตุล เพราะว่าไพ่มันมีไพ่ The Tower ประกบหน้ากว่าจะมีเรื่องของความผิดพลาดอุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นนะ ก็ให้ระมัดระวังกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันนะคะ อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกตกใจนะคะ เพราะว่าในแต่ละคนแต่ละดวงก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นภาพรวมของดวงชะตานะคะ มันก็จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูไปเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ให้เป็นการระมัดระวังตัวเองแล้วกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสติในการดำเนินชีวิตทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ